ชู3 นิ้วขึ้นมาชู3 นิ้วขึ้นมานะฮะเดี๋ยวพวกผมทั้งหมดจะเล่าให้ฟัง <laughs> ส่งเสียงดังๆให้กับประชาธิปไตยไทยแลนด์ ประยุทธ์ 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 ประวิตร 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 เสียหนู หนู หนู เอ๋ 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 ประยุทธ์ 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 ขอบคุณทุกคนครับผม สุดยอดสุดยอดพลังคนอุบล
เสียงเมื่อสักครู่นี้นะครับจะดังไปถึงโซเชียลทุกสื่อทุกไลฟ์สดของแต่ละกล้องนะครับให้คนที่ยังไม่กล้าที่จะออกมาวันนี้นะครับขอฝากไปยัง ลูกเพจแล้วก็คนที่ดูไลฟ์สดทุกๆคนนะครับว่าณตอนนี้คุณยังออกมาทันนะครับ มันถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้อง หมดความอดทนกับเผด็จการเฮงซวยกับ การปกครองที่ทำให้ประเทศเราถดถอยและล้าหลังลงขึ้นทุกวันนะครับถึงเวลาแล้วครับเรานั่งหดหัวอยู่ในโซเชียลกันมานานแล้วครับเลิกนั่งพิมพ์เลิกนั่งพิมพ์นั่งด่าในแค่ในโซเชียลวันนี้เราจะมาแสดงพลังให้คนได้เห็นว่าเราไม่ได้เก่งแค่ในโซเชียลจริงไหม จริงไหม ไหนใครรักประชาธิปไตยและพร้อมที่จะสู้ไปกับมันขอเสียงหน่อยแล้ว ส่งเสียงให้คนทางบ้านรู้ว่าพวกเรามีตัวตนส่งเสียงให้รัฐบาลห่วยแตกมันรู้ว่าพวกเรามีตัวตนหน่อยแล้ว
แต่ก่อนประเทศเรานะฮะเป็นเสือตัวที่5ตอนนี้เหลือแค่เห็บหมาก็โชคดีขนาดไหนแล้ว ผมไม่ได้ด่าประเทศตัวเองนะฮะแต่ผมด่า ที่กำลังคุมทุกกระทรวงอยู่ตอนนี้ที่มันชื่อว่า ผมไม่อยากที่จะสุภาพชนกับ ประยุทธ์นะฮะผมจะพูดแบบนี้นะฮะทุกคนก็สามารถพูดได้แต่อย่าไปพูดต่อหน้าเขานะฮะ
แล้วต่อไปก่อนจะอ่านแถลงการณ์นะครับเดี๋ยวเราแดดเริ่มล่มแล้วนะครับเดี๋ยวจะเริ่มอ่านแถลงการณ์แต่ก่อนหน้านี้ก่อนนั้นช่วงนี้เรา มาเขาเรียกว่ารีแลกซ์แล้วก็ ทำความเข้าใจแล้วก็จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับช่วงนี้มีน้องขอเสียงปรบมือให้น้องจะมาส่งเสียงให้ รัฐบาล รับทราบหน่อยแล้ว นี่คือความคิดเห็นสดๆนะครับไม่มีการเตรียมไม่มีสคริปต์งานนี้บอกไว้เลยว่าเราไม่มีสคริปต์ไม่มีการเตรียมไม่มีอะไรทั้งสิ้น แถวบ้านเอินว่าม็อบจับจูดนะพี่น้อง จับจูดอย่างเดียว
เดี๋ยวพี่ตี้ครับเมื่อกี้คิวน้องก่อน
เอาได้ครับต่อแถวเลยครับเดี๋ยวมีอีกครับเดี๋ยวมีอีกช่วงนี้จะเป็นสีสันของงานนะครับ
โอเค เชิญเชิญเชิญ ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อย พลังคนรุ่นใหม่คนอุบล
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันนั้นทำไปนายสั่งมา
นายไหนวะ
นายไหนคะนายไหนพูดได้หรือเปล่า
ถ้าสลิมบอกว่าสลิมจะบอกว่านายทักษิณหรือเปล่า
เพื่อน
ไม่
พวกเราทักษิณจ้างมาเหรอวะ
ไปดังไหม
มีใครได้เงิน100 ล้านจากทักษิณปะ แบ่งกูด้วยนะถ้าได้อะ ไม่ต้องเอาเลย
เห็นไหมคะว่าเมื่อวานที่ไปประท้วงนะคะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นระหว่างที่มีการชุมนุมบ้างคะ เห็นหรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วมันใช่สิทธิ์ของเขาที่จะมาอุ้มเราขึ้นรถตำรวจไหมคะ ดังนั้นการประท้วงมันเป็นสิทธิของเรา มันคือสิทธิที่เราควรจะพึงกระทำเพื่อประชาธิปไตย ที่เรามาทุกวันนี้ก็เพื่อประชาธิปไตย ดังนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนต้องช่วยเป็นหูเป็นตากันให้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าไม่มีใครทำอะไรเราได้ค่ะ ถ้าเรามีสปอตไลท์ให้แก่กัน อย่าคิดว่าสื่อจะปิดหูปิดตาเราได้ เรามีเสียงของพวกเราด้วยกันเอง ดังนั้นอย่าคิดว่าจะมีใครโดนทำอะไรได้ง่ายๆค่ะ และอีกเรื่องนึงนะคะ เห็นไหมคะว่ามีนายสั่งมาว่าให้มาบอกว่า เอ๊ะต้องเว้นระยะห่าง2 เมตรเพื่อโควิด แล้วทำไมถึงที่ตลาดระยองถึงไม่มีใครมาบอกว่าให้คนที่ไปรับลุงตู่มาเว้นระยะห่างกันเลยคะ เห็นไหม มีไหม มีใครมาบอกไหมคะ มีใครมาบอกเหมือนวันนี้ไหมไม่มี ดังนั้นจงรู้ไว้ของเราประเทศของเราเราทำเพื่อประชาธิปไตย เราไม่ได้มาเพื่อเพราะว่าเราอยู่สีไหน เราอยู่ข้างประชาธิปไตยค่ะ ดังนั้นพูดตามนะคะ
ขวาปั๊มให้หน่อย
เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ เผด็จการ ประชาธิปไตย เผด็จการ ประชาธิปไตย
ขอเสียงปรบมือให้น้องชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรแนะนำตัว
ชื่อสายไหมค่ะ
พูดได้ครับไม่โดนจับแน่นอนครับถ้าเขาจับก็จับพวกพี่ฮะ
ชื่อฟ้าใสค่ะชื่อฟ้าใส ชื่อฟ้าใสค่ะ
ฟ้าใสนี่ฟ้าใส
อยู่จังหวัดอยู่ที่บนไหมครับ
อยู่ที่อุบลค่ะ
เรียนที่ไหนเอ่ย
อยู่นิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ความกล้าหน่อยแล้ว นี่เป็นไง นี่คืออนาคตของชาตินะครับที่ต้องอยู่กันอีก 10-20 ปีต่อจากนี้นะครับไอ้พวกแก่ๆนะครับให้แย้มฝาโลงควรออกไปได้แล้วครับปล่อยให้อนาคตของชาติแบบนี้มาบริหารประเทศดีกว่าครับผม ขอบคุณครับขอบคุณน้องฟ้าใสพอน้องมาฟ้าใสเลยครับผมจะมาฟ้าใสอีกรอบหนึ่งมา ลำดับต่อไป มาค่ะไม่ต้องอายค่ะไม่ต้องอาย เปิดแมสก็ได้นะครับเสียงจะได้ชัดๆนี่โชว์หน้าสวยๆครับขอบคุณปรบมือให้น้องหน่อยเร็ว ครับสวัสดีครับ เอาไปตัวนู้น ไม่ลอยดัง นี่ยิ้มหวานด้วยเป็นไงล่ะ ลูกผู้ใดเนาะนี่ อ๋อหลาน
สวัสดีค่ะ
โอ้ยดังกว่าเดิมเยอะเลย
ชื่อจีนนะคะ
ชื่ออะไรนะครับ
เรียน จีนค่ะ
จีน
ค่ะ
ใช่นะ อ๋อโอเคเชิญต่อเลยครับ
ตอนนี้ก็เรียนที่ม.รามคำแหงค่ะ คณะรัฐศาสตร์เอกนักการทูตค่ะ ค่ะอยากจะฝากถึงกับ ตู่กันเลยกันเนอะ
ขออนุญาตยืนข้างเหมือนน้องจะเขินๆเนาะ เฮ้ยเราเป็นนักการทูตลูกทูตปะเนี่ย
เอ้าน้องเขินอยู่ขอเสียงเป็นกำลังใจให้น้องหน่อย
ต่อเลยค่ะ
ค่ะก็อยากฝากบอกถึงลุงนะคะ ลุงแก่แล้วก็ไม่ควรมาบริหารประเทศนะคะ ก็ควรให้อนาคตใหม่นะคะ เข้ามาบริหารอีก เพราะว่าลุงแก่แล้วเดี๋ยวก็แล้วค่ะ
เฮ้ย
ส่วนเอ๋นะคะไปเล่น TikTok อยู่ ไม่มาทำงานหรอกค่ะ ส่วนที่แบบว่ายังไม่ออกก็จะเป็นอาหรืออาหรืออาหรือตอนนี้นะคะ ก็คืออาหรือตอนนี้ก็คือมีนายสั่งมาก็คือนายที่มาจากเยอรมันนะคะ ตอนนี้
ตัวใครตัวมัน
เขามาเขาบินมาแล้วเขาก็มาด่าลุงเรื่องเงินการคลังนะคะ ก็จะมีการโกงประเทศอีกครั้งหนึ่งใครจะไปยอมจริงๆใช่ไหมคะ
ขออนุญาตลดพาดพิงนิดนึง <laughs> เป็นห่วงพี่ด้วย <laughs> เป็นห่วงพี่ด้วย อ๋อโอเคโอเค
เป็นห่วงซุ่มเถ่าๆยืนกัน2-3
โอเคโอเค
คนแน่เด้อ
โอเคโอเคเอากลางๆนะครับเอากลางๆครับผมกลางๆ
ต่อต่อต่อครับต่อครับ
เอาต่อครับต่อครับต่อครับ
ก็คือถ้าตอนนี้ลุงทำงานไม่ไหวแล้ว เอ๋ปรีนาก็มัวแต่เล่น TikTok อยู่แล้วก็ไม่มาทำงาน เราก็ควรแบบว่าจะให้คนที่มีอนาคตมากกว่านี้มาทำงานแทนนะคะ ส่วนเอ๋ปรีนาไม่เคยรู้อะไรเลยค่ะ มีแต่แบบว่า นอนหลับอย่างเดียว กินขนมในสภาก็มาค่ะ ตามที่ออกข่าวนะคะ หนูก็ไม่มีอะไรอยากจะพูดมากค่ะ ก็คือลุงออกไปเถอะค่ะ ได้ก็ดี
ขอเสียงปรบมือให้น้องจีนหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับสุดยอดครับนี่คือพลังคนรุ่นใหม่ของแท้เรียวนะครับเป็นพลังบริสุทธิ์จริงๆนะครับประกาศให้รู้เลยว่าไม่มีสคริปต์ไม่ได้เตรียมนะทีมงานไม่ได้ให้พูดอะไรเลยนะครับผม
ต่อไปต่อไป
ครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับพอดี กล้องพี่หนึ่งหายกล้องโกโปรนะครับ
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่โอเค ไม่บอกกันหน่อยวะ
ไม่ถามแล้ว
โอเคโอเคอ่ะมีท่านใดนะครับอยากร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับมายกมือก่อนนะครับ
เชิญเลยเชิญเลยเอาปรบมือ
โอเค โอเคครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำข้อตกลงกันหน่อยนิดนึงนะครับ
ยืนรอด้านหลังเลยใครอยากจะพูดมาเลยฮะยืนรอด้านหลัง
พี่ตี้
เวทีนี้เราให้สิทธิ์ทุกคน
ขออนุญาตตั้งกติกากันนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเราถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ สิ่งใดที่มันจะเกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนทีหลังทางกฎหมายของน้องนะครับจะรับผิดชอบกันส่วนบุคคลนะครับก็ เป็นห่วงนะครับตรงนี้ขอเป็น ให้เป็นกลางๆนะครับโอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงน้องรูปหล่อมากเลย <laughs> ขอเสียงให้หนุ่มหล่อคนนี้หน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอสอบถามหน่อยครับมาจากที่ไหนครับผม
โรงเรียนเบญจมมหาราชครับ
โรงเรียนเบญจมมหาราช เอ้าขอเสียงเบญจมมหาราชหน่อย
เบญจมมหาราชครับ ทุกวันนี้เลือกไว้ทรงผมเองได้หรือยังครับ แม้แต่รัฐยังให้เราเลือกไว้ทรงผมเองไม่ได้เลยครับ คนหายหาเจอหรือยังครับ
ทุกวันนี้รัฐทำอะไรเราบ้างครับ ไม่มีเลย
ไม่มีประโยชน์เลย
นอกจากประโยชน์มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไร สมองก็ไม่มี
ทุกคนพ่อแม่เราคนจนจ่ายภาษีไหม แล้วทำไมถึงเจริญแค่กรุงเทพที่เดียว ทำไมเราต้องกระเสือกกระสนไปเรียนมหาลัยในกรุงเทพทั้งที่เราก็สามารถทำงานเรียนในที่ของเราได้และภาษีเราก็จ่ายเหมือนกับคนอื่น ทำไมรัฐให้เราบ้างไม่ได้หรือว่ารัฐเอาไปใช้กับคนอื่นคนใดหรือเก็บใช้เองหมดแล้ว รัฐบาลกล้ากาง statement การใช้งบประมาณหรือเปล่า เคยเห็นไหม งบหมดไปกับกระทรวงอะไรมากที่สุด แล้วอาวุธจากกลาโหมเอามาใช้ต่อสู้กับใคร
เอาเต็มที่เลยลูก มีอะไรอ่ะนั้นเอามาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้หมด
ก็ อยาก ฝากทุกคนครับฝากเจ้าหน้าที่ทุกคนครับ ก็คือเจ้าหน้าที่วันนี้ก็ เนาะ ในเมื่อถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็อยากฝากพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาดูแลความสงบนะครับก็ขอให้ดูแลความสงบจริงๆนะครับเมื่อเกิดอันตรายใดก็จงหันปืนขึ้นฟ้าอย่าหันปืนใส่ประชาชนครับ ไม่เท่านี้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดสุดยอดเอาขอเสียงปรบมือให้น้องอีกหนึ่งที น้องมาจากเบญจมะขอเสียงเบญจมะ3 ครั้งดังๆ3 4เบญจมะเบญจมะเบญจมะสุดยอดขอเสียงปรบมือให้น้องอีกครั้งหนึ่งครับ
เราต้องร้องเพลงไหมเปลี่ยน
โอเค
ใจเถอะ
ครับ
ไม่ต้องน้อง
โอเคอ่ะครับผม อ้าวมีอีกหนึ่งหนุ่มรออีกหนึ่งหนุ่มรออ้าวขอเสียงให้กำลังใจน้องหน่อย
สวัสดีครับ พวกเรามาจากโซเชียล พวกเราไม่ได้ดีแต่ปาก พวกเรามาตามความเรียกร้องของสลิม พวกเขาสบประมาทพวกเราว่าพวกเรามาก็ไม่มีทางถึง10 คนหรอก นี่คือ10 คนของมัน ใช่ไหม
10 ยกกำลัง10หรือเปล่าครับเนี่ย
สลิมตอนนี้มันมุดหัวไปอยู่ที่ไหนแล้ว วันๆนอกจากดูแต่กันนกเจ๊ปองอีโอทำอะไรบ้าง อาจจะหดหัวอยู่ในกะลาไม่มองตรงนี้เลยว่านี่คือคนที่ไม่ชอบ พวกเรามาที่นี่เพราะจุดประสงค์เหมือนกันก็คือเกลียดประยุทธ์ใช่หรือไม่ เกลียดรัฐบาลใช่หรือไม่ ต้องการยุบสภาใช่หรือไม่
เกลียดมันทั้งระบบเลยไหนขอเสียงคนที่เกลียดระบบเลยมั้ย